สวัสดีค่ะจากยายสนไทยฟินแลนด์ค่ะ เดี๋ยววันนี้ยายสนจะพาพี่ๆน้องๆไปเข้าป่าหาเห็ดที่ป่าฟินแลนด์ค่ะ
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ฤดูกาล และวันเวลา เก็บเห็ดเข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส ตกปลารักในการผจญภัย เข้าป่าเข้าใจ ยายเข้าใจไออุ่น ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล และหลงรักเรื่องราวผจญภัย ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ เข้าป่าเข้าใจ หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์ ดินแดน ที่อบอุ่นงดงาม ฟินแลนด์ ดินแดนแห่งรักงดงาม
ค่ะยายสนก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ที่พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนเข้ามาชมยายสนไทยฟินแลนด์หรือว่ายายสนชีวิตในฟินแลนด์จนจบคลิปค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกๆกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ